เฮ้ยนี่จอดนี่คนเฮ้ย โอ้โห นี่ป้า ป้าบีบแตรทำไมเสียงดังคะเนี่ย
เอ้าก็หนูว่าเดินก้มหน้าเล่นแต่โทรศัพท์แล้วพอดีป้าจะจอดรถอ่ะป้าก็เลยบีบแตรให้หนูถอยหน่อย
ป้าแล้วป้าบีบแตรเสียงดังขนาดนี้หนูก็ตกใจเห็นไหมคะน้ำหกเลอะเท้าไปหมดเลยอ่ะ
ป้าบีบแตรแค่ครั้งเดียวเองนะ
จะครั้งเดียวหรือกี่ครั้งก็เสียงมันดังนี่คะรู้ไหมคะว่าเสียงมันดังหรือว่าป้าแก่แล้วแล้วหูยังหนวกอีกฮะ
แต่หนูก็ไม่ควรจะเดินก้มดูแต่โทรศัพท์นะ
ก็หนูคุยธุระในโทรศัพท์อ่ะ ดูจากสภาพแบบป้าแล้วเนี่ย แม่บ้านคนใหม่ที่จะมาสมัครงานวันนี้ใช่ไหม
ป้าไม่ใช่
ใช่ชัวร์ๆเลย แต่รถคันนี้มันคุ้นมาก เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปไปฟ้องผู้จัดการ ป้าขโมยมาแน่ๆมิจฉาชีพชัดๆเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยค่ะคนนี้ค่ะผู้จัดการป้าคนนี้ค่ะผู้จัดการที่แอนเล่าให้ฟังว่าเขาบีบแตรเสียงดังแล้วก็ตกใจทำน้ำหกเลอะตัวไปหมดเลยค่ะ แล้วรถคันนั้นอ่ะนี่ค่ะอันนี้รูป คุ้นไหมคะ คุ้นคุ้นอ่ะ
รถคันนี้ผมคุ้นๆนะ ป้า ป้าไปขโมยรถใครมา
ป้าไม่ได้ขโมยมาก็เจ้าของรถเขาให้ป้าขับรถคันนี้มาจอดที่นี่
ป้าขโมยใครมาบอกผมมาดีๆนะสภาพอย่างป้าเนี่ยไม่น่ามีปัญญาขับรถแบบนี้นะป้า
จัดการค่ะแอนว่ารถคันนี้ รถท่านประธานแน่ๆเลยค่ะ
นั่นไงป้า ไปเลยไปโรงพักกับผมเดี๋ยวนี้เลยไป
ไปเลยค่ะมิจฉาชีพแน่ๆ
เออมีอะไรกันเหรอคะ
คุณไมค์มาก็ดีนะ แอน เอารูปรถให้ไมค์ดูดิ
อ๋อนี่ไมค์ รถคันนี้ใช่รถท่านประธานใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะคุณแชมป์
ก็หยิบป้าคนนี้ดิขโมยมา
สภาพแบบนี้ป้าเขาต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆไมค์ไล่ออกไปเลยไม่ต้องให้ทำงาน
เออ ไม่คงไล่ ป้าเขาออกไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมอะไมค์ทำไมถึงจะไล่ออกไม่ได้ป้าคนนี้มารยาทแย่ถ้าเอาไว้ในบริษัทเราอะจะทำให้องค์กรเราตกต่ำ
ป้าว่าแม่หนูนั่นแหละที่มารยาทแย่ เดินเล่นมือถือกลางถนนทำให้คนอื่นอ่ะเขาเสียเวลาเวลา
ป้านี่ป้ายังจะมาเถียงหนูอีกเหรอเนี่ย
แดน
เออ
คุณหยุดเลยนะคุณจะทำอะไร
ท่านประธานคะก็ป้าคนนี้ เป็นมิจฉาชีพอะขโมยรถท่านประธานไปอะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เท่าที่ผมฟังเมื่อตะกี้เนี่ยคุณเองไม่ใช่เหรอ ที่เล่นมือถือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย คงจะชนคุณไปแล้วอะ
ท่านประธานคะแล้วทำไมท่านประธานถึงต้องไปเข้าข้างแม่บ้านคนใหม่ แล้วเห็นแม่บ้านคนใหม่ดีกว่าพนักงานที่ทำงานมานานอย่างแอนแล้วอะคะ
ใช่ครับ ป้าคนนี้ขโมยรถท่านประธานนะครับผมว่าจับส่งตำรวจเถอะครับ
โอ้ยพวกคุณ ขโมยอะไรกันนะ นี่แม่ผมเอง
แม่เหรอครับ
เอางี้กันผมจะอธิบายให้ฟังนะ คือว่าแม่บ้านเนี่ยเขาลาออก แล้วผมเลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับแม่เขา แม่ผมเองเนี่ยเขาขี้เกียจอยู่บ้าน ก็เลยอยากออกมาข้างนอก ผมก็เลยให้แม่เนี่ยขับรถมาก่อน จนมันเป็นเหตุการณ์ที่พวกคุณเห็นนี่ไง
นั่นแหละซันแม่พยายามบอกเขาแล้วนะแต่เขาไม่ฟังแม่เลยมาถึงนะก็โวยวายด่าทอแม่อยู่นั่นแหละ โดยเฉพาะแม่หนูคนเนี้ย ทำผิดก็ไม่ยอมรับผิดแก้ตัวน้ำขุ่นๆและยังมาดูถูกแม่ว่าแม่ใส่เสื้อผ้าเป็นแม่บ้าน ซันว่าซันควรจะทำยังไงดี
ผมพอจะนึกออกแล้วครับคุณแม่คุณแอน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ผมคงต้องให้คุณเนี่ยออกแล้ว เพราะว่า คุณต้องเถียงผมนะ ถ้าเกิดคราวหน้าเนี่ย คุณมาเจอลูกค้าเข้า แล้วเกิดว่าคุณไปต่อว่าแบบนี้อีกเนี่ย บริษัทของผมเนี่ย คงเสียหายหมดนะ ผมว่าคุณจะเข้าใจนะ ส่วนคุณแชมป์ เอาจริงๆนะเรื่องนี้คุณไม่ผิดนะ คุณเนี่ยก็หวังดี ที่เห็นว่ารถคนอื่นเนี่ยเขามาขับ เอางี้แล้วกันผมจะแค่ตักเตือนแต่คราวหลังเนี่ย ก็ช่วยหาความจริงด้วยเข้าใจไหม
คุณแม่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณตาครับผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรจ้ะแต่คราวหน้าก็ต้องตรวจสอบให้มันดีซะก่อนนะจะได้ไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก
ครับ
คุณแม่ครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับ
จ้ะได้
คุณไม้เดี๋ยวผมฝากเรื่องคุณแอนกับคุณแชมป์ด้วยนะ นะครับคุณแม่ทำอะไรครับ
หางานใหม่อีกแล้วกู